จัด ID เพื่อนๆนะครับ อันนี้มาอีกหนึ่ง ID เนาะเป็นของคุณ7 อีฟ LUNA นะ อันนี้เป็นอีกคนหนึ่งนะ โอเคมา เดี๋ยวเราคุยก่อนนะครับว่าอันนี้เป็นระบบ iOS ซึ่งเป็นระบบเดียวกับผม ดังนั้นเดี๋ยวผมจะเริ่มจัดเหมือนกับที่จัดของคนเมื่อวานเลยนะฮะ อย่างแรกก่อนก็เดี๋ยวดูของตัวละครนะครับ โอ้ <laughs> เดี๋ยวนะ กี่ EX วะเนี่ย1เหรอ เฮ้ยเวลจะ4ไม่น่าใช่นะ โอเค เดี๋ยวผมขอดูแป๊บนึง อันนี้คือจะทำเหมือน ID เมื่อวานนะครับ คือเข้ามาแล้วก็สดๆ แล้วดูเลย โอเค 5 แท็กเต็ม <laughs> อะไรครับเนี่ย โอเค เดี๋ยวผมเปลี่ยนให้เขาก่อนนะ เปลี่ยนเป็นเขียวเลยนะครับ ก็กิน โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาจับซับสีเขียวกัน โดยเราไปที่ธาตุนะฮะ จากนั้นดูถึงตัวละครก่อน อันนี้ขอจัดซับก่อนนะครับ โดยเบื้องต้นเหมือนกับ ID เมื่อวานนะ หลักๆจะเหมือนกันเลย โอเค เดี๋ยวนะ เอา อาภู อันนี้มา ปึ๊บ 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 อย่าบอกนะ แค่นี้ โอเค อ่ะ ได้อยู่ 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 โอเค ได้อยู่ ได้อยู่ งั้นโอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง ปึ๊บ แล้วก็ โฮโลโนะ สี นามิ โอเค หลักๆก็จัดได้แล้วนะ อันนี้อย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปเมื่อวานที่จัด ID นะครับ หลักๆเนี่ยเราจะจัดในส่วนของ ตี้หลักก่อน ตี้หลักก็คือซับหลักนะ อันนี้เอาให้มีครบก่อนนะครับ เดี๋ยวนะ ผมน่าจะพลาดนะ โอเค ใช่ โอโรบิอยู่ไหน โอเค อันนี้โอโรบินะครับ เดี๋ยวเอานี้มาก่อน แล้วก็โอโรบิอยู่นี่ โอเค ทีนี้อันนี้คือของสีเขียวนะ อันนี้ของสีเขียวนะ อ่ะ เดี๋ยวผมขอดูแท็บแป๊บหนึ่ง กี่อันแล้ววะเนี่ย 1 2 3 4 5 6 โอเค 6 แท็กครับ อันนี้จบละ สีเขียวคือแท็กเป็นประมาณนี้นะฮะ ส่วนตัวละครสีเขียวรู้สึกว่า ID นี้จะไม่มีตัวเล่นเลยนะ ที่ดูเนี่ยไม่เห็นเลยเนี่ย สีเขียวอะ มีแค่โอเด้งอะ โอ้โห โคตรลำบาก โอ้โห ลำบากจัดๆเลยฮะ โอเค อ่ะ ได้เป็นตามนี้สีเขียว อ่ะ เดี๋ยวผมขอไล่สีก่อนแล้วกันนะ น้ำเงินนะครับ บูนะ โอเค ปุ๊บ ทีนี้ไปที่สีน้ำเงินต่อเลยครับ อันนี้ขอจัดซับก่อนนะ ตามเช่นเดิมนะครับ โอ้โห อุ้ยตัวน้อยมากอ่ะ ดอฟฟี่ได้อยู่ โอเค เลจูได้อยู่ อันนี้คือผมพยายามจัดสีซับให้เขาเล่นไปเลยนะครับ โอเค อันนี้เดี๋ยวเอาลงแป๊บนึง ยังดีมีฟี่รอครับ จบเลย อันนี้จบเลย โซโลไม่ต้องก็ได้ งั้นหมายความว่าอาลองมาไว้ตรงนี้ โอเค คิลเลอร์ครับ เดี๋ยวนะ ตัว3ดาวใช่ปะ โอ้โห มนุษย์เงือก มนุษย์เงือกรู้สึกว่าจะขาดงั้นเอาคุโรโอบิมาใส่ไปก่อนนะครับ อันนี้ได้ละ โอเคอันนี้ใส่แบบคร่าวๆไปก่อนคร่าวๆไปก่อนจริงๆใส่ อันนี้น่าจะดีกว่าอ่ะโอเค กี่แท็กแล้วเนี่ย1 2 3 4 5ไม่ได้ฮะ สีน้ำเงินต้องเป็น6นะครับ ไม่งั้นมันไม่ได้ไงอ่ะขอเป็นพารามิเซียแล้วกัน อ่ะอันนี้โอเคจบ อันนี้จะแท็กนะครับจบอันนี้สีน้ำเงินนะ จบละจบละสำหรับสีน้ำเงินจบละ แต่ว่าทีนี้มันมีเพิ่มเติมว่าสำหรับถ้าจะเอาลูฟี่เล่น นะเอาลูฟี่เล่นเพราะว่าดอฟฟี่มันลำบากใช่ไหมเอาโซโลลงมาแทนได้ครับ เนี่ยมันก็จะได้7แท็กเหมือนเดิมเห็นปะเหตุผลเพราะว่ามันมีในส่วนของฟี่รอแล้วมันเวล100แล้วไงอันนี้คือสีน้ำเงินนะจัดเล่นให้ละอันนี้สีเขียวเล่นไม่ได้เลย <laughs> เขียวเล่นไม่ได้เลยอะสีน้ำเงินเล่นได้ฮะ แพทนี้พอเล่นได้นะสำหรับลูฟี่อ่ะงั้นอันนี้เป็นสีแดง <laughs> มีแดง แดงอะไรนะแดงชั่วคราว <laughs> จัดอะไรของเขาวะเนี่ย โอเคอ่ะเดี๋ยวผมจัดได้ก่อน คือหลังจากลงคลิปไปนี่มีหลายคนเดี๋ยวขอจัดให้หน่อยจัดให้ผมบ้างนะก็โอเค อยากได้ก็จัดให้เดี๋ยวนะขอแป๊บหนึ่ง โซโลครับ ว้าไม่มีด้วย ไม่มีซะด้วย โอเคเอาที่ได้ก่อนเอาที่ได้ แล้วก็เอานี้ลงมาก่อนเพราะว่ามันเอามาแทนได้ โอเคจบต่อไปมนุษย์เงือกอีก2ตัวนะครับเอามาใส่ก่อนนะจะได้เสร็จ อันนี้เอาออกครับ เบสโอเคอันนี้คือจัดไปก่อนนะเดี๋ยวผมจะเอาตัวเล่นให้เขาได้นะ อันนี้ได้ โอเคจากนั้นก็ไปในส่วนของแท็กกัปตัน ต้องมีตัวมันน้อยจังวะเดี๋ยว attacker ลูฟี่ครับ โรบินครับ แฟรงกี้ได้โอเคเท่านี้กลุ่มหมวกฟางได้ครบแล้ว ได้อยู่เดี๋ยวมันน่าจะเกินนี่หว่าเดี๋ยว กลุ่มหมวกฟาง1 2 3 4 5อ๋อไอ้นี่มัน2ดาว2ดาวเราไม่เอานะฮะ หมัดโอเค เอ๊ะอ๋อฟังกี้อยู่แล้ว มันขาดรอบุกอะครับ ประเด็นคือมันขาดรอบุกไง โอเคประมาณนี้ประมาณนี้เดี๋ยวผมบอกไว้ละกันนะครับสำหรับสีแดงนะของเจ้าของ ID นะคุณ LUNA เนื่องจาก ID ของคุณเนี่ยขาดรอบุกงั้นหมายความว่าสิ่งที่คุณจะต้องรอก็คือเอารอบุกมาใส่ที่ตรงนี้ และถ้าสุ่มได้โซโลเอาโซโลมาใส่ตรงนี้ส่วนระหว่างนี้สีแดงเล่นแบบนี้นะครับอ่ะทีนี้ไอหน้าที่4เนี่ยคือเป็นหน้าแบบ อะไรนะเป็นหน้าอีเวนต์นะครับเป็นหน้าอีเวนต์เนาะส่วนตัวละครที่เขาเล่นได้นะอีเวนต์นี้อีเวนต์นี้นะครับก็เป็นในส่วนของโอเด้งเดี๋ยวนะเอาสีเขียวเข้ามาอีกตัวแล้วก็กด auto ครับ อ่ะอันนี้คือเล่นแบบ auto ไปเลยเนี่ย sup อยู่แล้ว60กว่าเนาะทีนี้ไอ้ในหน้าที่5นะครับคือเป็นหน้าที่ตัวละครที่ผมคิดว่าเขาน่าจะเอาไว้เล่นได้ ซึ่งโดยเบื้องต้นเนี่ยจากที่ผมดูใน ID เนี้ยมันมีในส่วนของสีน้ำเงินนะสีน้ำเงินคือตัวนี้เล่นได้นะหรือเป็นสีแดงคือคาตาคุรินั่นเองอ่ะทีนี้เดี๋ยวผมจะมาดู sup ให้เขานิดหน่อยนะว่า คาตาคุริ คาตาคุริคาตาคุริไปไหนแล้ววะอ่ะโอเคคาตาคุรินะฮะแล้วก็สีแดงอีกตัวหนึ่งก็เอาเป็นก็อดอุซอปนะครับแม้ว่าเล่นลำบากอันนี้คุยกันตามตรงนะแม้เล่นลำบากแต่ก็ดีกว่าไม่มี เนี่ย sup ทั้งหมดได้อยู่ที่156อันนี้คือในการเล่นนะแต่ว่าทีนี้พอเรามาเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า sup มันจะได้อยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ผมเอาไปคู่เลจูอย่างที่ผมบอกไปนะปรับ auto ครับ ปึ้ง ไม่ต่างกันเลยครับดังนั้น ID นี้จะเล่นเป็นสีแดงหรือสีน้ำเงินแล้วแต่สะดวก แล้วแต่สะดวกเลยอันนี้ไม่มีผิดนะครับแต่ว่าจะเล่นเป็น sup อันนี้เลยก็ยังได้นะเพราะว่าไอเนี้ยมัน160ใช่ป่ะอันนี้มัน155 56เนี่ยมันห่างกันไม่ถึง 5% ครับจะเล่น7 track แบบนี้ไปเลยก็ได้ ถ้าถามผมนะอ๋อเหรียญใส่ไม่ครบ เวลยังไม่ร้อยเวลยังไม่ร้อยเหรียญใส่ไม่ครบครับโอเคเคลียร์ แต่ได้7 track ประมาณนี้แหละประมาณนี้ประมาณนี้ น่าจะครบแล้วนะสำหรับ ID ใช่ อ่ะทีนี้เดี๋ยวผมมาแนะนำหน่อยเมื่อกี้ผมจัด sup ให้ละสำหรับแต่ละสีเนาะทีนี้ผมอยากแนะนำสำหรับ ID นี้นะครับสิ่งที่ต้องทำเนี่ย คือตอนนี้ ID นี้ถือว่าเป็น ID ที่เล่นลำบากแต่ข้อดีคือมีเหรียญเก่า ข้อดีคือมีเหรียญเก่านะแต่ ID เล่นลำบากมากนะครับแต่ประเด็นของมันเลยก็คือว่าสามารถเล่นได้ยาวไหมปั่นได้อันนี้ปั่นได้เนาะ Overboost มีเท่านี้เอากันตรงๆเนี่ยต้องไปทำ2กับ3ดาวให้มันได้100ก่อนให้ Overboost 100ว่าง่ายๆเนาะอันนี้คือคำแนะนำนะครับอ่ะทีนี้เจ้าของ ID เนี่ยขอให้ผมดู เหรียญ ด้วยนะครับ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมไปจัดเหรียญให้ด้วย ปึ๊บลงไปล่างสุด ID นี้เหรียญสวยเยอะนะครับเหรียญสวยเยอะนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะจัดเป็นแต่ละเซตไปก่อนนะครับ Attack skill 2 ก็คือเน้นตีย่น skill 2นะครับ อันนี้เป็นเหรียญแรกนะครับมาเหรียญที่2ครับ ขอเช็คแป๊บหนึ่ง อันนี้เช็คกันสดๆนะครับตามคลิปเมื่อวานที่ผมเคยลงไปนั่นเองนะอันนี้อัพไม่ทัน อัพไม่ทันงั้นเราไม่ใส่โอเคนี่อัพ3ครบ เสียดายอ่ะไม่มีนิกะด้วยแต่ ID มันเก่านะดังนั้นเลยใส่ได้หลายเหรียญนะครับ แลกเยอะแต่อัพไม่ทัน <laughs> น่าสงสารว่ะ โอเคมีโซโลมีแชง ลูฟี่กูไปไหนเนี่ย โอเคเจอละเจอละลูฟี่เจอละเจอละ ขออีกสักฟี่ได้ไหม เฮ้ยต้องมีดิวะ กลุ่มหมวกฟางกลุ่มหมวกฟาง ต้องมีสิวะ อันนี้เดี๋ยวขอจัดมาให้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนึงนะครับ ต้องมีดิไอดีเก่าขนาดนี้ เฮ้ย ไม่มีเหรอ ให้ตายเถอะ ไม่มีว่ะ อ่ะโอเคไม่มีไม่มีก็ไม่มี ช่วยอะไรไม่ได้ เฮ้ยไอดีเก่าอ่ะโหเสียดายว่ะ ดันไม่ได้เล่นช่วงอีเวนต์ อ่ะงั้นเป็นประมาณนี้ ชิงสมบัติ เป็นประมาณนี้อันนี้คือเหรียญโยกนะครับ อันนี้เหรียญโยกนะโอเค อันนี้ไว้สำหรับทำเหรียญโยกได้นะครับคือใส่พวกกลุ่มหมวกฟางสำหรับเซตนี้นะใส่กลุ่มหมวกฟางได้เลยครับเช่นกลุ่มหมวกฟาง 18% หรืออะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเอา ให้ดูนะว่าเขามีหรือเปล่านะคิดว่ามีนะคิดว่าน่าจะยังไม่ได้ใส่นะครับ พวกกลุ่มหมวกฟางอ่ะอุ้ยเหรียญเพียบเลยเนี่ย เดี๋ยวแต่ผมจะให้เจ้าของ ID เขาไปใส่เองนะเนี่ยเห็นป่ะเป็นกลุ่มหมวกฟางอย่างเงี้ย เนี่ย มีเนี่ยทำได้ ใส่กลุ่มหมวกฟางนะครับ14 เอ้ย 18% นะครับ4ช่องอ่ะก็ใส่ไปนะสำหรับเหรียญโยกเนาะอันนี้คือจะเป็นเซตเหรียญเดียวกับของผมนะครับ สมมุติถ้าใส่เสร็จเนี่ยคุณสามารถเอาไปใส่ของในฟี่ได้เลยเนาะเดี๋ยวผมขอดูเหรียญเขาจัดไว้แป๊บ เซตนี้มีแล้วนะครับ โอ้โหเหรียญแม่งโคตรเก่า สร้างความเสียหาย จริงๆเนี่ยแต่ก่อนเซตนี้ดีนะครับแต่ว่าปัจจุบันมันไม่ได้ใช้แล้วอ่ะดิ เดี๋ยวผมจัดให้ด้วยนะครับเซตคิเนาะเซตคิจะเป็นในส่วนของ โซโลคิด เอาคิดมาก่อนต่อไปโซโลนะครับ โซโล เสียดายเขาอัพไม่ทันตั้งหลายเหรียญอะ น่าจะค้อนหมดแหละเพราะเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ อันนี้ขาย killer นะครับ อันนี้เหรียญคีนะเหรียญสุดท้ายคือ killer นะครับถ้าเปิดได้ค่อยเอามาใส่นะสำหรับ killer นะอันนี้จบครับเซตที่2เดี๋ยวผมหาเซตอื่นให้ด้วย ไอเซตตรงนี้เขาจัดไปแล้วดังนั้นผมจะไม่ยุ่งนะครับ เซตคีมันเปลี่ยนเซตใหม่แล้วอะเซตนั้นเราไม่ต้องเล่นแล้วครับ เดี๋ยวขอเลื่อนลงมาดูอันล่างเลย อันนี้เขาก็จัดเท่าที่เล่นได้ไปแล้วนะอันนี้เซตย่น skill ที่2นะฮะแต่ก็ไม่โอเคหรอก เดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่ง บู๊ความเร็วชิงสมบัติ อันนี้เซตโล่ อ่าฮะ โอ้มีเป็นคาตาด้วยนี่ อันนี้ได้นะครับอันนี้ได้นะ มีคาตาอีกตัววะ เหรียญอีเวนต์อะเหรียญอีเวนต์คาตาอะ โอ้โหบาล็อกเวิร์กก็มีโอ้โหชิริวมีโอ้โห ID แม่งโคตรสวย โอ้โห ชอบที่เหรียญเก่าแต่เหมือนกับว่ามันข้ามไปช่วงหนึ่งอะเห็นป่ะเนี่ยมันคือมันข้ามไปอะครับ เนี่ยขาดเหรียญคาตาอีกอันหนึ่งเนี่ยขาดคาตาครับแต่ว่าจะเป็น อันอื่น มาแทนก็ได้นะครับที่เป็นของกลุ่มบิ๊กมัมนะ เดี๋ยวผมขอหาให้เขาก่อน กลุ่มโจรสลัดบิ๊กมัมนะครับ โอเคเอ้ยนี่มันวาโนะครับไม่ได้ฮะ ไปแคคเกอร์ก็ได้ ใช่ครับเป็นแคคเกอร์ก็ได้แต่ว่าไม่มีตัวนะอีกเหรียญหนึ่งอ่ะของแคคเกอร์ก็ได้ โอเว่นไม่ได้ครับบูเลไม่ได้ นี่ไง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 เนี่ยอันเนี้ยก็ได้อันเนี้ยก็ได้ครับ ได้เหมือนกันอ่ะถือว่าผมบอกให้แล้วนะก็เป็นพุดดิ้งเป็นพุดดิ้งได้นะครับสำหรับเซตเมื่อกี้นะ เนี่ยเป็น2คาตาแล้วก็พุดดิ้งนะครับเดี๋ยวผมจัดให้ต่ออีกเมื่อกี้เห็น อันนี้อยู่ เดี๋ยวนะขอจัดให้แป๊บนึง โคลาซอน ถ้าจำไม่ผิดเหมือนเห็นเอเนลนะ ใช่ เอเนลมีลูซี่มี ว่ะแต่มีโอเว่นอันนี้ไอ้พวกนี้นี่หว่าอ้าวเยี่ยมครับ เซตเมื่อกี้ใส่เป็นโอเว่นแทนก็ได้นะครับ โหเหรียญแม่งโคตรเก่าเลยอะ เดี๋ยวนะอ่ะโอเว่น เนี่ยครับโอเว่นใส่แทนได้เลย อันนี้อีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นเซตแนวโจมตีเซตแนวโจมตีนะครับ เดี๋ยวขอหาต่ออีกมีอีก ID เหรียญเก่ามันจะเป็นประมาณนี้ครับ อุ้ยกดผิด ปึ๊บ อันนี้เป็น Baroque Works นะครับ ที่หลายๆคนกำลัง หากันเยอะอย่าง ID ผมก็ขาดเนี่ย Baroque Works เนี่ย skill 2ปึ๊บอ่ะอันนี้เซต Baroque Works นะครับ อ่ะเดี๋ยวนะมีเซตโจมตีย่น skill 2อันนี้เซตทำเหรียญโยกอันนี้เซตคีอันนี้ เซตเหรียญโยกได้เช่นเดียวกันนะอันเนี้ยก็โยกได้นะครับแท็กเต็มเลยเนาะส่วนอันนี้เน้นย่น skill 2คือใส่ตัวอาคาหรือยามาโตะก็ได้นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวนะผมเห็นพวก แป๊บนึง ก็ทำมาแล้วอะ ทำมาแล้วก็อ่ะถือว่าทำไปให้ละกันนะ ไหนว่า กลุ่มหมวกฟางนะครับ หลายๆคนน่าจะรู้แล้วมั้งผมกำลังหาเหรียญอะไรอะ รู้แหละ ไปไหนแล้ววะ บาวแมนแล้วก็ฟรีรอโอเค วิ่ง damage นะ อันนี้สายวิ่ง damage นะครับใส่เซตนี้ได้นะ โอเคหมดไปอีกหนึ่งเซตนะครับ ขอเลื่อนดูนิดนึง3แท้งเราไม่เล่นนะฮะ เสียดายอ่ะมันขาดไปช่วงนึงไอดีเหมือนเพิ่งมาเล่นช่วงหลังๆนะอีกทีหนึ่งแต่ก่อนหน้านั้นหายเรียบS คิงเจอแล้วครับ อุนติล่ะ อุนติไม่มีจ้ะ อุนติไม่มีนะครับ ใช่ฮะไม่มี กลุ่มร้อยอสูร เฮ้ยไม่มีอุนติโอ้โห เสียดายแทนว่ะ เสียดายอ่ะ แต่ว่าอันนี้ทำโยกได้ไหมจริงๆก็โยกได้จริงๆก็โยกได้ไม่มีอุนติก็ไม่เป็นไรแต่อันนี้อยากให้เป็นไคโดโร่นะแต่ว่าถ้าหากไม่มีสามารถใส่เป็นพวกนี้ได้ครับไปก่อนจริงๆอยากให้เป็นไคโดโร่เพราะว่ามันจะได้แท็กเต็มส่วนอันนี้มันตีย่น skill 1อยู่แล้วอันนี้ย่น skill 1ใช่ป่ะเอาใส่เท่าที่ได้ครับหรือใส่แบ็กมาเรียก็ได้ถ้าเป็นสายโล่นะถ้าโล่ใส่แบ็กมาเรียถ้าสายหมัดใส่แบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยครับ โหเสียดายไม่มีอ่ะอันนี้มันเน้นตีที่ทรงศัตรูไง อ่ะถือว่าบอกเป็นชัดเจนเนาะอันนี้ เปลี่ยนเอาก็แล้วกันนะครับถ้าสายโล่ใส่แบ็กมาเรีย ถ้าสายหมัดใส่อันนี้ถ้าเป็นสายวิ่งใส่อันนี้คือมันจะเปลี่ยนอันนี้เหรียญหนึ่งอ่ะ แค่นั้นเอง อ่ะเดี๋ยวผมขอดูอีกหน่อยนะครับเพราะว่าผมเห็นในส่วนของ อันนี้ แต่แท็กมันน้อยนะแต่แท็กมันน้อยนะก็ไม่เอาเดียวว่ะ <laughs> แท็กแม่งน้อยจัด โอเคแล้วก็โซโลไปไหนแล้ว โซโล อ่ะประมาณนี้อีกเซตหนึ่งนะครับที่สามารถใช้งานได้นะเพราะอะไรเพราะเนี่ยเห็นป่ะเมื่อเพื่อนโดน KO ย่น skill 1อันนี้ตีคีย่น skill แล้วก็ได้ในส่วนของ คีเมื่อไหร่ก็เด้งเลือดนะครับ คีมันมีได้2เซตครับ ปึ๊บปึ๊บ อ่ะเป็นประมาณนี้ที่เขาขอมาจัดให้แล้วนะเรียบร้อยนะ โอเคส่วนนี้ผมขอตินิดหน่อยนะว่า ID เนี้ยไปต่อได้ส่วนที่ต้องทำก็คือ Overboost บอกไปแล้วนะครับส่วนเพชรคำแนะนำคือให้เก็บไว้เลยนะแล้วเผื่อมีถามว่า ID แบบนี้ควรเติมไหมหรอถ้าถามผมเนี่ยตัวเล่นมันน้อยมาก EX มันมีแค่เนี่ยไอฟี่เองมันมีแค่ฟี่มีบิ๊กบัมอย่างเงี้ยคือ เสียดายอ่ะที่ปั่นมาผิดทางเรียกง่ายๆปั่นผิดแต่ก็กำลังปั่นใหม่ อันนี้เข้าใจได้นะ ตัวเล่นมันน้อยอ่ะหลักๆคือตอนนี้ทำ Overboost ครับเพราะว่า ข้อดีคือ ID นี้เหรียญเก่าแต่ว่ามันเก่ามันก็ มันเหรียญเก่าจริงแต่มันเป็นเหรียญเก่าที่ขาดอ่ะอย่างไอเหรียญเซตเนี้ยมันดันไม่มีไอซัดปิวไงถ้ามีซัดปิวหมายความว่าคุณจะใส่แชงเหมือนที่ผมทำได้เหมือนกันเนี่ยอย่างเงี้ยก็ไม่มีอะไรเงี้ยมันขาดขาดเกินเกินอ่ะมันไม่สุดอ่ะ อะไรอย่างเงี้ย แต่ปั่นได้ไหมก็ได้แหละก็ไม่ได้ผิดอะไรขนาดนั้นเนาะอันนี้เซตที่อันนี้อย่าเล่นนะครับอย่าเล่นนะ อ่ะอันนี้เขาน่าจะจัดไว้แล้วอันนี้จัดไว้แล้วโอเคแปลว่ารู้แล้วอันนี้รู้แล้วสามแชงรู้แล้วส่วนเซตนี้ไม่ต้องเล่นนะครับถ้าเอาจริงเล่นเซตใหม่ดีกว่า สามโบอาโอเคอันนี้โล่เขาทำไว้แล้วนะครับ เนี่ยทำไว้แล้วครับผมว่าแล้วเชียว งั้นเซตถึกคือเซตนี้อันนี้เซตถึกคือดีแล้วครับ ส่วนที่เหลือก็น่าจะจัดไว้หมดแล้วนะเซตลูซี่ก็ได้แต่เซตลูซี่ผมไม่ค่อยแนะนำนะคือมันดึงธงไวแต่แบบนี้มันไม่เหมาะไงถ้าสำหรับผมนะมันไม่เหมาะ ใส่เป็นอย่างเงี้ย attack แบบแรงๆเลยดีกว่าอย่างเงี้ยดีกว่าสำหรับ patch นี้นะอ่ะโอเคก็จบแล้วกันสำหรับ ID คุณ LUNA เนาะเป็นประมาณนี้